สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ครีมลดถุงใต้ตากันนะครับแอเชิญได้เลยครับนี่นะคะเดี๋ยวจะสาธิตใี้ดูนะคะนะคะี่ค่ะวิธีใช้ะคะ่ะเราบีบครีมมานะคะประมาณนี้นะคะใช้นิ้วนางนะคะเพราะว่าเป็นนิ้วที่มีความปลอดภัวอบมครีมนิดหนึงนะะ่งค่ะแล้วก็แตะที่มันไปได้แต่ไล่ตั้งแต่หัวตานะคะไปจนถึงหางตานะคะจะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ติดกาได้ด้วยนะคะ ย้ำๆๆลงไปนะคะให้เนื้อครีมมาขา่ดซึมใต้ผิวให้หมดนะคะตรงนี้นะคะถูกใต้ตาค่ะจะหายไปใน2-5นาทีตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าแต่ละผิวของแต่ละคนแล้วก็ขนาดของถุงใต้ตา ทิ้งไว้สักพักนะคะเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะคะให้ตอนนี้ออกำลังทํางานอยู่นะคะเนี่ยทีมกาลังทํางานอยู่ะค่ะจะสังเกตว่าริ้วรอยเริ่มหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะต่อไปตาจยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกตึงๆไหมคะยังก็งนิดหน่อยครับค่ะตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะคะอยากสักพักหนึ่งอะคะ่ะใายตาจะเลี่ยบหายไป

ถูงใต้ตาเรียบหายไปแล้วนะคะนี่นะคะถูงใต้ตาเรียบหายไปแล้วนะคะด้วยนะคะเอสเคสนะคะครีมทาถูกใต้ตานะคะนะคะี่ค่ะถ้าเกิดว่าใครอะค่ะสนใจหรืออยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ่ะสามารถสั่งซื้อกับค,คนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้นะคะให้กับคุณได้เลยนะ <c oughs>